อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เซอร์จิมตอบชัด แมนยูสนไหม คว้าคิลิยัน เอ็มบัปเป้ เซอร์จิมแรดคลิฟตอบชัดแมนยูไนเต็ดสนทุ่มเงินคว้าสตาร์อย่างเอ็มบัปเป้หรือจูด เบลลิงแฮมมาร่วมทีมหรือไม่ พร้อมวาดฝันสร้างสนามใหม่จุแฟนบอลได้ระดับ หนึ่งแสน ที่นั่ง เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรแมนยูไนเต็ดปฏิเสธความคิดที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะระดับซุปตาร์อย่างคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงเข้ามาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ เอ็มบัปเป้เตรียมบอกลาแปแชร์หลังหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ โดยเชื่อว่าเจ้าตัวจะลงเอยกับเรอัลมาดริดอย่างแน่นอน แต่ก็มีข่าวออกมาว่าทั้งแมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลพร้อมร่วมวงล่าตัวหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามแรดคลิฟที่เพิ่งเข้ามาซื้อหุ้นปีศาจแดง ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้รับไฟเขียวจากตระกูลเกลเซอร์ให้ดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะอย่างเต็มที่เปิดเผยว่าเอ็มบัปเป้จะมาแมนยูไนเต็ดหรือไม่นะหรือ ผมจะพยายามค้นหาเอ็มบัปเป้คนต่อไปมากกว่าที่จะทุ่มโชคลาภเพื่อซื้อความสำเร็จ มันไม่ฉลาดที่เซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้ในตอนนี้ มันท้าทายกว่าในการหาเอ็มบัปเป้ต่อไป จูด เบลลิงแฮมคนต่อไปหรือรอยคีนคนต่อไป พร้อมกันนี้เซอร์จิมยังยืนยันอีกว่าตัวเองต้องการสร้างสนามขนาดจุแฟนบอลได้ถึงระดับ หนึ่งแสน ที่นั่งให้กับปีศาจแดง พร้อมวาดหวังว่าสนามใหม่จะได้เป็นสังเวียนแข่งเกมสำคัญอย่าง เอฟ เอ คัพ หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศด้วย ทำไมทีมชาติอังกฤษถึงเล่นทางตอนใต้ เวมบลีย์ที่ลอนดอนตลอด ทำไม เอฟ เอ คัพ นัดชิงชนะเลิศมักเล่นทางตอนใต้เสมอ ทำไมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกจะไม่สามารถมาเล่นทางตอนเหนือได้บ้างล่ะ เซอร์จิมกล่าวทิ้งท้าย ลาสมุส ฮอยลุนยอมรับดีใจที่กลบเสียงวิจารณ์ได้สำเร็จ ลาสมุส ฮอยลุนยอมรับว่ารู้สึกดีใจมากที่สามารถกลบเสียงวิจารณ์ได้ด้วยการยิงประตูแรกได้ในพรีเมียร์ลีกในเกมพบกับแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ลาสมุส ฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษประสบปัญหาอย่างหนักในการทำประตูในลีกในช่วงก่อนหน้านี้ แม้จะทำผลงานได้โดดเด่นด้วยการยิง ห้า ประตูให้กับต้นสังกัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มก็ตาม โดยกองหน้าค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ไม่สามารถทำประตูได้เลยตลอด สิบสี่ เกมแรกที่ลงสนาม จนตกเป็นเป้าของเหล่าบรรดานักวิจารณ์ ถึงกระนั้นในนัดที่แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนชนะแอสตันวิลล่าไปได้อย่างสุดมัน เมื่อช่วงธันวาปีที่แล้ว ฮอยลุนก็เบิกสกอร์แรกบนลีกสูงสุดได้สำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่ารู้สึกดีใจมากที่กลบเสียงวิจารณ์ได้ สิ่งที่ผมคิดคือในที่สุดมันก็เป็นเรื่องดีที่ได้หุบปากเหล่าบรรดานักวิจารณ์ แน่นอนมันค่อนข้างกวนใจผมอยู่นิดหน่อย พวกเขาเอาแต่พูดถึงเรื่องการยิงประตูไม่ได้ในลีกของผม ในขณะที่คนไม่มากที่พูดถึงความจริงที่ว่า ผมเป็นคนทำประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกได้สูงที่สุดในเวลาเดียวกัน ซึ่งผมไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้เลย ดังนั้นการเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งน่าจะดีกว่า ผมสัมผัสได้ถึงกำลังใจตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามา แต่ก็ชัดเจนว่ามีหลายคนที่อยากเห็นคุณตกต่ำ เพราะคุณสามารถไปถึงระดับที่คุณต้องการได้แล้ว ยังมีอีกหลายคนที่อาจอิจฉาคุณ มีการแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกมากมาย แต่ก็มีข้อความเชิงลบที่ผมต้องแยกแยะอยู่บ้างเหมือนกัน ในตอนแรกมันค่อนข้างยากสำหรับผมเล็กน้อยในการแยกข้อความเหล่านี้ ผมมาจากยุคที่มือถือและโซเชียลมีเดียถูกอ่านกันอย่างบ้าคลั่ง ผมรู้ได้อย่างรวดเร็วเลยว่าคุณไม่ค่อยได้อะไรจากด้านดีและด้านไม่ดีทั้งนั้น ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะไม่สนใจมันก่อนเริ่มการแข่งขัน ตอนนี้ฮอยลุนยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูพร้อมกับทำไปอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบ นัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันโตนี่เหมือนแอบฉุนตอนโดนถอยเป็นแบ็กซ้าย อันโตนี่มีอาการไม่สบอารมณ์เหมือนตอนรู้ว่าเอริกเทนฮากสั่งให้เขาถอยไปเป็นแบ็กซ้ายขณะที่หลังจบเกมไปแล้วเจ้าตัวพูดในเชิงว่าพร้อมเสียสละเพื่อทีม แต่ตอนแรกก็แปลกใจกับแผนที่ว่านิดหน่อย ปีกชาวบราซิเลียนของแมนยูดูเหมือนจะไม่พอใจตอนที่เทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์สั่งให้เขาลงไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายในช่วงต่อเวลาพิเศษของเกม เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่ทีมชนะลิเวอร์พูล สี่สาม นัดดังกล่าวแมนยูเป็นฝ่ายตามหลัง สองประตูต่อสาม ตอนจบช่วงครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษ ซึ่งนั่นทำให้ก่อนกลับไปเตะกันอีก สิบห้า นาทีที่เหลือ เทนฮากทำการแก้เกมหลายจุดเพื่อเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่ ทั้งการขยับอันโตนี่มาเป็นแบ็กซ้าย ให้บรูโน่ แฟร์นันด์ถอยมารับบทเซนเตอร์แบ็กและดันแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปอยู่ในแดนหน้าเป็นต้น อย่างไรก็ตามตอนที่โดนแจ้งเรื่องเปลี่ยนตำแหน่งนั้น อันโตนี่ดูไม่พอใจมากๆจนทำสีหน้าไม่อยากเชื่อกับคำสั่งของเทนฮาก โดยเขายังหันไปบ่นกับเพื่อนร่วมทีมอย่างมาคารัสฟอร์ดและคริสเตียนเอริเซนด้วย ทั้งนี้หลังจบเกมแอนโทนียอมรับกับ ที เอ็น ที Sport ว่าตอนที่รู้ว่าต้องไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนั้นมันฟังดูแปลกๆ แต่ตนก็เสริมว่าพร้อมเสียสละเพื่อทีมอยู่แล้ว เราต้องพร้อมเสียสละ ที่จริงตอนที่โค้ชพูดถึงเรื่องนั้น การที่ผมไปเล่นเป็นแบ็กซ้าย ผมก็คิดว่ามันแปลกๆนิดๆ แต่มันก็ต้องมีการเสียสละเพื่อทุกคน เสียสละเพื่อทีม ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่โอเคสำหรับผม แมนยูขาดทุนยับดอร์ทมุนด์พร้อมซื้อเจดอนซานโชด้วยราคาไม่ถึงครึ่งกับตอนที่ขายไป ฟลอเรน เพลตเทนเบิร์กเหยี่ยวข่าวในวงการเยอรมันระบุ ดอร์ทมุนด์เต็มใจจะจ่ายค่าตัวเจดอนซานโชอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งถูกกว่าที่แมนยูเคยซื้อไปเยอะมากๆ ดอร์ทมุนด์พร้อมจะจ่ายอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าตัวในการดึงเจดอนซานโชมาจากแมนยูไนเต็ดแบบถาวร เมื่อช่วงเดือนมกราที่ผ่านมา ซานโชย้ายมาเล่นกับดอร์ทมุนด์ด้วยสัญญายืมตัวครึ่งซีซั่น หลังจากที่เขามีปัญหากับเอริกเทนฮากนายใหญ่แมนยูอย่างหนัก และดาวเตะชาวอังกฤษก็เริ่มทำผลงานได้ดีในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมา จนทำให้เริ่มมีการตั้งประเด็นเกี่ยวกับการซบดอร์ทมุนด์แบบถาวร ทั้งนี้เงินจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโรถือว่าน้อยกว่าที่แมนยูเคยจ่ายเพื่อดึงซานโชมาจากดอร์ทมุนด์อย่างมาก หลังจากตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีศาจแดงควักไปถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เลยทีเดียว แวนเทนเบิร์กเสริมว่าตอนนี้ความเป็นไปได้ที่ซานโชจะซบดอร์ทมุนด์แบบถาวร มันยังติดปัญหาอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะปัจจัยใหญ่ก็คือเรื่องค่าเหนื่อย เพราะอยู่กับแมนยูเขารับถึงเกือบสัปดาห์ละ สามแสน ปอนด์ ขณะเดียวกันมันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าหากแมนยูตัดสินใจเปลี่ยนกุนซือแล้วนั้น ซานโชยังมีหวังกลับไปเล่นให้กับทีมดังโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่ เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่ากลุ่มทุนเอเนออสคิดยังไงเกี่ยวกับแข้งวัย ยี่สิบสาม ปี โดยเป็นที่เชื่อกันว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะเจรจาถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งภายในสัปดาห์หน้า เพียร์ส มอร์แกนจวกเจอร์เกนคล็อปกรณีเดือดใส่นักข่าว เพียร์ส มอร์แกนพิธีกรคนดังอังกฤษตำหนิเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเพราะมองว่าคล็อปแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมใส่นักข่าวชาวเดนมาร์กหลังจบเกม เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ประเด็นดังกล่าวมาจากการที่นักข่าวรายหนึ่งถามคล็อปว่าทำไมลิเวอร์พูลจึงไม่สามารถเล่นแบบกระตือรือร้นได้เหมือนเคยในช่วงต่อเวลาพิเศษของเกมกับแมนยู ซึ่งคล็อปก็ไม่พอใจมากๆถึงขั้นบอกว่านี่เป็นคำถามที่งี่เง่านิดๆคล็อปเป็นพวกขี้แพ้นิสัยไม่ดีงี่เง่า มอร์แกนซึ่งเป็นแฟนบอลตัวยงของอาร์เซนอลกล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต ถ้ากุนซือคนอื่นทำแบบนี้คงโดนทัวร์ลงไปแล้วนี่เป็นการกระทำที่แย่สุดๆและเขาเป็นผู้แพ้ที่แย่มาตั้งแต่แรกแล้ว ส่วนคนที่เข้าไปตอบโต้เขาก็พิมพ์ประมาณว่าแกบ่นแบบนี้หรือเปล่าตอนที่อาร์เตต้าพูดหยาบคายใส่ครอบครัวของกุนซือปอร์โต้ ก็เหมือนกับคริสเตียโน่เพื่อนซีแกไง แกเองเคยเดินออกจากสนามรายการสดดื้อๆแค่เพราะบางคนพูดในสิ่งที่แกไม่เห็นด้วยมาแล้วไม่ใช่เหรอ นี่นายบ้าหรือเปล่า เรื่องนี้ครอบวางตัวได้ดีด้วยซ้ำ ว่าแต่เพื่อนนักข่าวอ่านพยากรณ์อากาศของแกเป็นไงบ้างล่ะเป็นต้น ตัวรับคนใหม่แมนยูบรูโน่เผยตัวเองเคยเล่นกองหลังมาก่อนสมัยเป็นดาวรุ่งบรูโน่ แฟร์นันด์เปิดเผยว่าเขาเคยเล่นเป็นกองหลังมาก่อนสมัยเป็นผู้เล่นดาวรุ่งหลังถูกเอริกเทนฮากจับไปยืนในตำแหน่งดังกล่าวในเกม เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกเอาชนะลิเวอร์พูล สี่สาม ผมทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ทีมชนะผมไม่รังเกียจมันไม่ได้อยู่ในแผน มันพยายามตามประกบแต่ผมรู้สึกว่าบางครั้งผมสามารถดันขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางได้ และบางครั้งผมก็สามารถลงต่ำลงเล็กน้อยเพื่อช่วยแม็กไกวร์ เพราะแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีความเร็วในแดนหน้ามาก กักโปดูวูบวาบดีเมื่อถูกส่งลงสนาม แม็กควายไม่ได้เล่นมานาน ดังนั้นผมจึงมาช่วยเขาและเป็นกองหลังเพื่อให้ได้ผลการแข่งขัน ผมไม่รังเกียจเลย แต่เมื่ออยู่ไกลจากประตู ผมไม่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ได้ แต่พวกเขาทำประตูไม่ได้อยู่ดี เพราะผมเคยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟสมัยเป็นดาวรุ่ง ดังนั้นผมจึงมีทักษะอยู่บ้าง บรูโน่ถูกจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับแฮร์รี่แม็กควายในช่วงท้ายของการต่อเวลาพิเศษ ส่วนแอนโทนีก็ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้าย อย่างไรก็ตามบรูโน่เปิดเผยว่าเขาเคยเล่นเป็นกองหลังมาก่อนให้กับ เอฟ ซี เอ็นเฟต้า ยู เก้า ขวบ ซึ่งเป็นสโมสรทางตะวันตกเฉียงใต้ของปอร์โต้